สวัสดีค่ะ ป้าชื่อหนูค่ะ สุนาคำค่ะ อยู่บ้านเลขที่กหกสิบทับห้าเก้าค่ะ ถนน ถนนตัดใหม่ ปากกำโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อายุหกสิบหกค่ะจ้าหกสิบหกปีค่ะ รับจ้างซักผ้าค่ะ ปวดหลังค่ะจ้าอาการปวดมากเลย ปวดมากเลย ค่ะพอได้ฟังวิฟังวิทยุ วิทยุรายการวิทยุออกรายการวิทยุฟังน้ำมันรำข้าว ป้าก็เลย สนใจเลยติดต่อ ทางทีมงานให้มาส่งค่ะ โทรให้ทีมงานมาส่ง พอป้าได้ทาน พอป้าทานเข้าไป ตอนแรกมันอาการมัน แบบมันจะร้อนอ่ะ มันจะแบบ ปวดปวดมากเลย อาการใหม่ๆนะจะปวดมากเลย ร้อนหลังร้อนตีนหมดเลย พอทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆจะค่อยๆดีขึ้น ชาก็ไม่มีใหม่ๆป้าชาไปหมดเลยนะชาจะเดินไม่ได้เลยพอเดินเดินไปเหมือนก็เป็ดเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะล้มจะล้มจะล้มมานะป้านะเดี๋ยวจะล้มแล้วล้มลงมันกินล้มลงไปค่อยๆเอ็นลงไปล้มอ้าวพอพอนั่งสักพักก็หาย หายพอกินมากินมา ชาเชอไม่มีเลย แต่พวกเขาป้าไม่เคยปวดเลยนะ หัวเข่าหัวเข่าเนี่ยเขาบอกว่าป้าปวดหัวเข่าบอกไม่ปวดปวดก็มีแต่ชาอย่างเดียว เนี่ยพอกินเข้าไปทุกวันเนี่ยไม่มีเลยถ้าไม่ได้กินนะถ้าไม่ได้กินแล้วมันจะแบบเมื่อยจะเพลียนะพอกินเข้าไปแล้วกระปี้กระเป๋าทำงานทั้งวันไม่เคยปวดเคยเมื่อยเลยเนี่ย ป้าแข็งแรงใครก็ว่านะเกิดที่แบบป้าคงจะก้มเงยมากกันเนี่ยพอป้าทำงานมากอะคงจะก้มก้มเงยเงยก้มก้มเงยเงยแล้วก็ไปหาหมอ หมอกระดูกหมอกระดูกว่าป้าต้องผ่า ป้าต้องผ่านะ บอกว่าพอไปหา หมอเขาก็แนะนำให้ไปผ่าเขาก็ให้ไปทำกายภาพไป อาทิตย์นึงเนี่ยป้านะไปทำอาทิตย์นึงเนี่ย พอไปทำอาทิตย์หนึ่งก็ ป้าก็ไม่ไปอีกเลยเขาจะให้ผ่าเขาบอกเดือน เพราะว่าผ่าผ่าผ่าฟรีนะว่างั้นบอกไม่ต้องนี่นะผ่าฟรีว่างั้นนะป้าไม่ต้องเสียเงินหรอก พอป้าก็จะไปผ่าทำไมวะ แม้เราเรายังเดินได้เรานี่แหละเนี่ยได้ยินวิทยุเนี่ยเปิดฟังไปฟังมานี่เนี่ยสนใจเนี่ยจะกินมาตลอดเลยนะไม่มีเงินป้าก็กิน เก็บหอมรอมริบขอให้นี่เถอะป้าก็หาวันกินวันนั้นน่ะรับประทานวันละสี่แคปซูลค่ะเช้าสองเย็นสองค่ะทานแล้วดีขึ้นค่ะ ไม่มีชาไม่มีอะไรนอนตอนแรกนอนก็ไม่หลับ นอนแล้วปวดชาไปหมดตัวเลยนอนเลยนะชานอนไม่ได้นอนก็ไม่หลับเดี๋ยวนี้เหรอ หัวถึงหมอนหลับขักกอง <laughs> หลานบอกโอ้ป้าย่าทำไมนอนหลับหลับละเมอด้วยอะไรด้วยไม่หาว่าเราแกล้งละเมอพอเรายังไม่หลับแล้วก็แกล้งละเมอพอนี่หลับไม่รู้เรื่องประมาณสองสามปีเลยนะสักปีแล้วคน คนไหนก็อยากจะทานน้ำมันรำข้าวของพีน่าอะไรทานไปเถอะดีดีมากๆเลยเพราะว่าป้าเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้ทานป้า แขบปวดมากเลย นอนก็ไม่หลับปวด เดี๋ยวนี้สบายเลยอย่างเนี้ย ไม่เหนื่อยไม่เพลียทำงานได้ทั้งวันใครก็บอกโอ้ป้าทำไมทำงานไม่เหนื่อยไม่เพลียหรอกก็กินนี่เนี่ยกินน้ำมันรำข้าวเนี่ย สบายเลยอย่าลืมทานน้ำมันรำข้าวกองทีน่านะกินแล้วสุขภาพแข็งแรงป้าให้คะแนนความพอใจคะแนนร้อยเลยเต็มเลย เพราะว่ากินแล้วมันดี ดีมากๆเลยมาทานน้ำมันรำข้าวกองทีน่าเถอะ จะได้รู้ว่ามันดียังไงถ้าคนที่ไหนไม่ได้ลองก็ขอให้ลองเถอะจะได้รู้ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะเราต้องลองเอง